นี่คือ Dolohov ฉันจำเขาได้จากโปสเตอร์ประกาศจับ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอเพิ่มทำความรู้จักกับแอนโทนี โดโลฮอฟและข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอันที่จริงแล้วนะครับผมมีตัวละครตัวอื่นอีกที่กำลังทำอยู่เหมือนกันแต่อดใจไม่ได้จริงๆครับผมอยากจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เสพความตายบ้างและถ้าเกิดว่าผมจะทำก็คงจะพลาดคนนี้ไปไม่ได้เลยครับแอนโทนิน โดโลฮอฟชายผู้ไร้ความปราณีโหดเหี้ยมและเป็นหนึ่งในคนที่จงรักภักดีต่อจอมมารมากที่สุดเขายินดีเป็นอย่างยิ่งครับกับการได้ประเคนความทรมานให้แก่ผู้อื่นเขาไม่ลังเลหรือเสียใจเลยแม้แต่น้อยอย่างตอนที่เขาทรมานเฮอร์ไมโอนี่ครับตอนนั้นเฮอร์ไมโอนี่อายุเพียงแค่16 ปีเท่านั้น16 ปีนะครับแต่เขากลับไม่รู้สึกอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวอันที่จริงแล้วเขากลับยิ้มดีใจมากยิ่งกว่าอีกครับโดโลฮอฟถูกอธิบายไว้ว่าเขาเป็นชายร่างกำยำใบหน้ายาวซีดเขามีผมสีเข้มและมีตามานที่แขนซ้ายของเขา J.K. Rowling ไม่ได้อธิบายในช่วงวัยเด็กของเขานะครับเพราะเธอเล่าถึงเรื่องราวความโหดเหี้ยมของชายคนนี้ในครั้งแรกช่วงสงครามโลกเวทมนต์ครั้งที่1ครับโดโลฮอฟเป็นหนึ่งในผู้เสพความตายมือดีของโวลเดอมอร์เขาเป็นพ่อมดที่ทรงพลังมากเลยคนหนึ่งครับในบรรดาผู้เสพความตายเหมือนกันมีเพียงแค่เบลลาทริกซ์เลสแตงและเซเวรัส สเนปเท่านั้นที่จะมีความสามารถจะทัดเทียมเขาได้โดโลฮอฟเขาเคยทรมานมักเกิลมากมายตามคำบอกเล่าของคาคาลอฟโดโลฮอฟก็ตามเก็บผู้ไม่สนับสนุนโวลเดอมอร์และนั่นก็รวมไปถึงพี่ชายสุดที่รักของมอลลี่ทั้งสองคนอีกด้วยโดโลฮอฟและผู้เสพความตายอีก4คนฆ่าพี่ชายของมอลลี่ทั้งสองคนอย่างโหดเหี้ยมและไร้ความปราณีทุกอย่างถูกอธิบายไว้เพียงแค่ประโยคที่ว่าโหดร้ายเท่านั้นโดโลฮอฟคืออนุสรณ์แห่งความหวาดกลัวและใกล้เคียงมากที่สุดกับคำว่าปีศาจมีเพียงแค่คนคนเดียวเท่านั้นที่โดโลฮอฟหวาดกลัวและเขาคนนั้นก็คือโวลเดอมอร์ในช่วงก่อนที่โวลเดอมอร์จะหมดอำนาจโดโลฮอฟถูกจับและถูกส่งไปที่อัสคาบันในข้อหาอาชญากรรมสูงสุดในปี 1981 เขาถูกขังในคุกอัสคาบันที่มีความป้องกันที่แน่นหนาที่สุดและเป็นส่วนที่มีผู้คุมวิญญาณชุมมากที่สุดอีกด้วยมีเพียงแค่เบลลาทริกซ์เท่านั้นที่อยู่ใกล้ๆกับห้องของเขาและแล้วหลังจากนั้นวันเวลาที่เขารอคอยก็มาถึงในปี 1996 เกือบ 15 ปีการทนทุกข์ในคุกอัสคาบัน ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่โดโลฮอฟและผู้เสพความตายอีกหลายคนก็พากันแหกคุกอัสคาบัน และกลับเข้าร่วมกับจอมมารแต่แทนที่กระทรวงจะให้ความจริง กลับบิดเบือนการแหกคุกในครั้งนี้ว่าพวกโดโลฮอฟถูกช่วยเอาไว้โดยซีเรียสแบล็กภายหลังในวันที่ 18 มิถุนายน ปี 1996 โวลเดอมอร์ได้ล่อแฮร์รี่ไปที่กองปริศนา โดโลฮอฟก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ครับ แต่สำหรับเขาแล้ว นี่ไม่ได้เรียกว่าการต่อสู้เลยแม้แต่นิดเดียว มันก็เป็นเพียงแค่การวิ่งไล่จับของเด็กๆเท่านั้น โดโลฮอฟเข้าสู้กับเฮอร์ไมโอนี่ เนวิล และก็แฮร์รี่เพียงคนเดียวเท่านั้น ในตอนนั้นเขาใช้คาถาไร้เสียง หรือเวทอวัจนภาษา ซึ่งมันทำให้เฮอร์ไมโอนี่ไร้ความสามารถในการรบ และเขาก็ทำให้จมูกของเนวิลหัก แฮร์รี่สามารถชนะโดโลฮอฟได้ แต่ไม่ใช่เพราะว่าความเก่งนะครับ ตอนนั้นมันเป็นเพราะว่าโดโลฮอฟเขาเสียสมาธิตั้งหาก หลังจากนั้นพวกภาคีก็เข้ามา โดโลฮอฟก็กลับเข้าสู่สมรภูมิ หลังจากที่เขาพลาดท่าให้แก่แฮร์รี่พอตเตอร์ เขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับความหัวเสียนิดหน่อย แต่เขาก็ได้พิสูจน์ตนเองแล้วว่าฝีมือของเขาไม่เคยเป็นรองใครเลยด้วยการชนะอลัสเตอร์มูดดี้อดีตมือปราบมารอันดับหนึ่ง และโดโลฮอฟก็จัดการกับเนวิลโดยการสาปให้เขาเต้นแท็บพร้อมทั้งโจมตีแฮร์รี่พอตเตอร์ในคาถาที่เขาใช้ใส่เฮอร์ไมโอนี่แต่แฮร์รี่พอตเตอร์ครับก็สามารถบล็อกได้โดโลฮอฟพยายามจะใช้แอ็กซิโอเพื่อเรียกลูกแก้วพยากรณ์ในมือของแฮร์รี่มา แต่เขากลับถูกผลักด้วยเวทมนต์ของซีเรียสแบล็กจากนั้นนะครับโดโลฮอฟและซีเรียสก็สู้กันอย่างดุเดือดเลยครับ แต่ดูเหมือนว่าแอนโทนีโดโลฮอฟจะได้เปรียบมากกว่า แต่ไม่นานแฮร์รี่ก็กลับมาช่วยพ่อทูนหัวของเขาไว้ครับ หลังจากนั้นโดโลฮอฟก็น่าจะถูกจับขังในอัสคาบานอีกรอบหนึ่งพร้อมกับผู้เสพความตาย ในช่วงระหว่างที่เขาต่อสู้กับพวกมือปราบมารโวลเดอมอร์มองว่าการพ่ายแพ้ในครั้งนี้เป็นเพราะลูเซียสมัลฟอยต่อมาในเดือนกรกฎาคมปี 1997 โดโลฮอฟก็กลับมารวมพลอีกครั้งหนึ่งกับผู้เสพความตาย และนั่นเป็นการประชุมที่มีจอมมารเป็นประธานที่คฤหาสน์ของมัลฟอย ในตอนนั้นนะครับก็มีแยกลีและเซเวรัสไปด้วยครับ และโดโลฮอฟก็ยังชื่นชมแยกลีที่เขาสามารถเข้าควบคุมกระทรวงได้ด้วยคาถาสะกดใจใส่ไพอัสทิกเนตและโดโลฮอฟก็หัวเราะเยาะพวกมัลฟอยและเบลลาทริกซ์หลังจากที่โวลเดอมอร์ดูถูกพวกเขาเรื่องของนิมฟาดอร่า ไม่นานหลังจากนั้นผู้เสพความตายก็เข้ายึดกระทรวงได้สำเร็จครับโดโลฮอฟและทอฟฟินก็ได้ตามพวกแฮร์รี่ไปที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง แต่แฮร์รี่ครับกลับไหวตัวทันซะก่อน หลังจากนั้นการต่อสู้ก็เกิดขึ้นโดโลฮอฟใช้คาถามัดไซรอน แต่ก็ยังไม่วายครับที่เขาจะพลาดให้แก่เฮอร์ไมโอนี่ ต่อมาหลังจากนั้นครับเขาก็โดนแก้ไขความทรงจำและดูเหมือนกับว่ามันจะใช้ได้ผลเป็นอย่างดีเลยครับเพราะเนื่องจากทำงานผิดพลาดโวลเดอมอร์จึงจัดการเขาด้วยคาถากรีดแทง Dolohov อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่โวลเดอมอร์สั่งให้มาตามหาบ้านเลขที่ 12 กิมโมเพสก็ได้ ซึ่งที่นั่นในตอนนี้อาจจะเป็นที่หลบภัยให้แก่แฮร์รี่พอตเตอร์หลังจากนั้นนะครับก็มีข่าวมาว่า Dolohov เขาโจมตีดีนโทมัสโดยที่ตอนนั้นนะครับมีปาราวตีพาติลอยู่ด้วย ภายหลังจากนั้นก็เป็นช่วงสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครับโวลเดอมอร์และผู้เสพความตายมากมายเขาสังหารฆ่าเด็กในฮอกวอตส์อย่างไร้ปราณีไม่มีกระพริบตา Dolohov ได้สังหารกำลังหลักสำคัญอย่างรีมัสลูปินโดยการต่อสู้ตัวต่อตัวเขาสามารถฆ่าเจ้ามนุษย์หมาป่าที่อ่อนแรงลงได้ตอนนี้รีมัสลูปินนอนแน่นิ่งไปแล้วและโวลเดอมอร์ก็สั่งให้ถอนกำลังแล้วด้วยและโวลเดอมอร์ก็ยังบอกอีกว่าทางเลือกที่ดีที่สุดก็เพียงแค่ ให้แฮร์รี่ มายอมรับความตายซะ Dolohov และแยกลี่ก็เป็นคนที่ยืนเฝ้าตรงทางปากทางเข้าเพื่อไปยังป่าต้องห้ามและไม่นานแฮร์รี่ก็มารับความตายจากโวลเดอมอร์แต่อย่างที่เรารู้กันครับว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ยังไม่ตายครับเนื่องจากว่าโวลเดอมอร์ไม่ซ้ำอีกสักทีนึงหรือไม่สองทีปะไม่งั้นนะครับป่านนี้คาถาอาจจะตัดขั้วหัวใจแฮร์รี่ไปแล้วก็ได้และการที่เขาไม่ซ้ำนั่นแหละครับจึงทำให้เกิดสงครามรอบที่2และในรอบที่2นั่นแหละครับทำให้แอนโทนิน โดโลฮอฟได้มีโอกาสสู้กับมือวางอันดับหนึ่งด้านการประลองเวทอย่างฟิตวิกและเขาก็พ่ายแพ้ในครั้งนี้ครับหลังจากนั้นนะครับก็ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าโดโลฮอฟเขาตายไปแล้วหรือถูกจับขังในอัสคาบันแต่เรื่องราวของเขานั้นนะครับถือได้เลยครับว่าเป็นสัญลักษณ์ของความกลัวและถ้าพูดถึงผู้เสพความตายก็เป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะไม่มีชื่อของเขาเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของโดโลฮอฟถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อเป็นพาคลิปต่อไปกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ